สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ช่างรับเหมาซัดวีโก้เสยท้ายรถบรรทุกต้นไม้นะครับพลิกคว่ำตกถนนพังยับนะครับ เมื่อเวลา 01.00 น. วันที่ 2 ธันวาคม 58 ร้อยตำรวจโทสุรนันท์ มีพันธ์พนักงานสอบสวนสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีว่า เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกันตกร่องข้างถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณโค้งถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ บ้านคลองชายธงหลักกิโลเมตรที่ 291/300 หมู่ทะแบดตำบลบ่อนอกอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ กู้ภัยอบต.บ่อนอกนะครับตำรวจสายตรวจตู้ยามรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งพบรถกระบะ4ประตูยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีดำนะครับทะเบียนชกชออ่าง5378กทมสภาพหน้ารถด้านซ้ายได้รับความเสียหายหัวเก๋งฉีกขาดทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับคือนายจตุพรเล็กเลอสันอายุ29ปีบ้านเลขที่ 68/2 หมู่ 3 ตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับคนขับและนายสำเนาไมจาอายุ43ปีบ้านเลขที่ 61/113 หมู่ 4 ตำบล บางแม่นางนะครับอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เจ้าที่นำส่งโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นะครับ ใกล้กันในร่องข้างถนน ข้างทางนะครับพบรถกระบะตอนเดียวยี่ห้อนิสสันรุ่นฟอร์เทียนะครับสีบอลทอง ทะเบียนบอยไม้พอพาน9198ชุมพรนะครับพลิกคว่ำตะแคงข้างทำให้ตัวรถและสินค้าต้นไม้ที่บรรทุกมาได้รับความเสียหายผู้ขับขี่ทราบชื่อคือนายชุมพลศรีสะแก้ว อายุ26ปีบ้านเลขที่ 10/7 หมู่ 5 ตำบลคนอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับนายจิตุพรเล็กเลอสันนะครับคนขับรถกระบะคันที่ชนท้ายให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนพร้อมพวกได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อที่จะไปทำระบบหัวจ่ายตู้น้ำมันบางจากซึ่งเป็น ปั๊มเปิดใหม่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับระหว่างทางถึงที่เกิดเหตุซึ่ง เป็นทางโค้งไม่ทราบว่ารถคู่กรณีที่อยู่ข้างหน้า เบรกครับเพราะสาเหตุอะไรตนจึงโยกพวงมาลัยห่างลงไปทางขวาแต่ไม่พ้นจึงเป็นต้นเหตุให้เกิดการเฉี่ยวชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียหายดังกล่าวนะครับ